สวัสดีค่ะ ทุกๆคน พบกับเปิ้ลจ้า หาอยู่หากินจ้าวันนี้นี่ ต่อจากคลิปที่ไปเก็บแบล็คเบอรี่มานะคะ อันนี้เปิ้ลทำน้ำจิ้มมาแล้ว นี่ค่ะ ไอ้ลูกที่เขาเป็นสีแบบนี้นะคะ เปรี้ยวนะคะนี่อันนี้ เปรี้ยว สีดำๆบางทีก็เปรี้ยว จนนอกจากว่าเขาจะสุกแบบงอมจริงๆอะจ้ะถึงจะ ถึงจะหวาน ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าเนาะ หามุมกำลังหามุมกล้องอยู่จ้ะ โอเคจ้า กินกันเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เปรี้ยว ตาแจ้งเลยค่ะ บอกคุณชายไว้ว่า ห้องน้ำฉันจองแล้วนะ นี่จ้ะ ตาแจ้งจริงๆ สุดยอด เปรี้ยวขนลุก ค่ะเปิ้ลก็จะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะว่า ทำไม หายไปนานเลยทำไมไม่ทำ youtube ต่อเนื่อง ก็คือแบบว่า เหตุผลข้อแรกก็คือสภาพอากาศจ้ะ สภาพอากาศที่บ้านเมืองเขาเนาะมัน มันแปรปรวนนะจ๊ะเอาแน่เอานอนไม่ได้ และช่วงนั้นบวกกับเริ่มที่แบบจะเข้าหน้าหนาวแล้วด้วยก็เลยแบบอากาศแปรปรวนฝนตกตกไม่ได้ตกเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ ฝนตกแบบ ตกน่ารำคาญนะจ๊ะ มันไม่ได้ตกสู้มาทีเดียวแล้วหายไปเลยอย่างนั้นเปล่า เปรี้ยวตาปิด อีกอย่างลมก็แรง ฝนมาลมก็มา หนาวอีกจ้ะเลย ไม่ค่อยได้ออกไปไหน พอเข้าหน้าหนาวก็ยิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้จะออกไปไหนหนาวจัดจ้ะเปิ้ล และอีกอย่างเรื่องหน้าที่การงาน เปิ้ลก็เพิ่งเข้าไปทำใหม่ๆเนาะ เอาเปิ้ลมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ สองปี ประมาณนั้นแหละจ้ะประมาณสองปีเปิ้ลก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมายสถานที่ที่ว่าจะไปเก็บผักได้ที่ไหน และยิ่งเรื่องเห็ดนี่เปิ้ลยิ่งไม่ถนัดเลยนะคะเรื่องเห็ดเปิ้ลไม่ถนัดเลยเปิ้ลกลัวอยากไปเก็บอยู่จ้ะแต่ว่าเปิ้ลกลัว กลัวไปเก็บอันผิดมานั่นนะ เปิ้ลไม่ถนัดเรื่องเห็ดเลย อยากไปเก็บอยู่จ้ะ แต่หาไม่เป็น อีกอย่างแฟนเปิ้ลก็ไม่ใช่คนที่ประเทศนี้นะจ๊ะเขาก็ มาทำงานอยู่ที่นี่ แฟนแฟนเปิ้ลเป็นคนประเทศเอ่อ ฮังการีจ้ะเป็นคนฮังการีน ก็มาทำงานที่นี่แล้วยิ่งฝรั่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เขาไม่เหมือนคนบ้านเราเนาะที่ว่าบ้านเรานี่สรรหาของกินที่นี่เขาก็เข้าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของกินอย่างเดียวเขาก็ เขาไม่มาสรรหาเหมือนเราหรอกจ้ะอันนั้นกินได้นี่กินได้ต้องไปตรงนั้นตรงนี้เปล่าจ้ะ ก็นั่นแหละเหตุผลหลักๆก็คือ สภาพอากาศ บางทีเวลาเราเราว่างอย่างเงี้ย อากาศก็ไม่เป็นใจ พอถึงวันหยุดทีไรเริ่มแล้วฝนเริ่มลงเม็ดเริ่มมีลมเริ่ม อากาศไม่เป็นใจจ้ะ พอวันทำงานก็แดดจ้าเชีย ก็ไม่มีโอกาสได้ไปกลับมาก็เหนื่อยแล้ว อีกอย่างไม่รู้สถานที่จ้ะ ไม่รู้จะไปไหนดี เปรี้ยว เปรี้ยวมากๆ แต่อร่อยจ้ะเนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย กระรอกน้อย ใส่ข้าวคั่วเยอะๆนะจ๊ะ หอมอร่อย ช่วงนี้เปิ้ลก็จะพยายามทำทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ ก็คงจะไม่ได้ทำแบบบ่อยอะไรมากมายนะคะแต่ว่าก็จะพยายามทำ ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าอันนี้เปิ้ลก็ลองทำเนาะอยากทำ อยากลองทำอยากลองเป็นยูทูบเบอร์ดูบ้าง ก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือว่ามันจะ ยังไงก็ไม่รู้เปิ้ลก็ต้องเอางานหลักเป็นเป็นตัวหลักเป็นตัวตั้งไว้ก่อนนะคะเปิ้ลก็ต้องเอางานหลักไว้ก่อน แต่ถ้า youtube มัน work ขึ้นมาเอออันนั้นเปิ้ลก็ค่อยมีแรงมีกำลังใจขึ้นมาที่ว่า จะออกไปทำคลิปมากขึ้น อะไรประมาณนี้จ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมาก ลูกดำๆหวานๆคุณชายเขาเลือกกินไปหมดแล้วนะคะ ครัวมาอยู่ด้านหลังเนี่ย อันนี้เปิ้ลแช่น้ำ ลืมบอกค่ะนี่เปิ้ลแช่น้ำเกลือ เปิ้ลแช่น้ำเกลือทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งคะประมาณนั้นแหละประมาณสามสิบนาทีใส่เกลือเยอะๆให้เค็มๆเลยนะคะเพื่อว่าที่จะไล่พวกถ้าเกิดว่าเขามีอะไรอะ ไอ้แมลงตัวเล็กๆน้อยๆอะไรที่ว่าเกาะตามอะไรเงี้ยอยู่ตามผลที่เราเก็บมาด้วยเนาะเปิ้ลเขาก็จะ ออกมา เปิ้ลก็แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ เกลือเราละลายน้ำเอาเองเนี่ยแหละจ้ะแช่ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วเปิ้ลก็มาล้างต่อน้ำสะอาดอีกสักประมาณสามสองสามน้ำนั่นแหละจ้ะ เปิ้ลถึงมาทำนะคะ สุดยอดค่ะ ใครอยากถ่ายท้องนะ แนะนำเลยจ้ะ สุดยอด เยอะนะคะนี่เปิ้ลทำเนี่ย ที่เหลืออยู่ อยู่อีกเยอะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ กินคนเดียวไม่หมดค่ะ กินคนเดียวคงได้นอนในห้องน้ำแน่นอนเลยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ สุดยอด โอ้ย เกือบสำลักผิด คำสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตกินไม่หมดค่ะ ไม่ไหว เปิ้ลกลัว กลัวต้องได้นอนในห้องน้ำ ดูจากคำเต็มเต็มคำเลยคำใหญ่มากเห็นไหม ใหญ่มาก คำสุดท้ายค่ะ เพื่อทุกๆคน ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ กินต่อ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้ะ เปิ้ลก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำแนะนำที่แนะนำมาในคลิปก่อนๆนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใย ก็อย่าลืมนะคะ ไลค์ แชร์ ติดตาม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า